สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับวันนี้รีวิวอีกคันหนึ่ง อันนี้เป็นรถ D-Max นะครับคันนี้โฉมนี่2003 2004 2005 2006 โดยประมาณนะครับ เป็นรถตัว 4 ประตูทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับสวมทับของเดิมตัวนี้เป็นรุ่นปรับเบาะสองข้างนะครับ สองตัวข้างหน้านะฮะอันนี้ตัวสวมนะครับสวมทับของเดิมของเดิมเป็น ผ้ากำมะหยี่สีเทานะครับแล้วก็ทางเราก็ทำตัวสวมทับลงไปนี่นะครับ นี่ใช้เวลาคันนี้ก็ 3-4 ชั่วโมงนะครับ นะเข้ามาเราสามารถจัดการให้เสร็จได้เลยนี่ข้างหลังนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูนะครับทั้งหน้าทั้งหลังคันนี้ทำปูพื้นด้วย นะเดี๋ยวผมไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่รถ D-Max นะใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับมาดูได้เลยนะครับนี่งานของเรานะฮะ สวม ตัดตรงรุ่นนะครับมานี่รอรับกันได้เลยนะครับ นี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะฮะเราจัดการได้หมดนะครับ สวมทับของเดิม ไม่ใช้ถอดออกของเดิมก็อยู่อย่างเดิมรถเก่าแล้วที่ทำเป็นไม่ว่าจะเป็นหนังแท้หรือหนังเทียมที่มันปริแตกนะครับก็มาสามารถสวมลงไปได้เลยคันนี้ก็สองข้างก็ขาดนะครับอันนี้เราสวมจัดการให้เรียบร้อยนะครับเนรมิตสวยปุ๊บภายใน1วันเลยมาเช้าๆนะครับเย็นๆเราก็ทำเสร็จนะครับถ้าสั่งไว้ก่อน มาถึงก็ใส่เลยก็ชั่วโมงเดียวนะครับหนังของเราเป็นแบบนี้ครับนี่ หนังของเราเนี่ยเป็นหนังเทียมนะฮะแต่ว่าตัวหนาหนานี่หนา1มิลเต็มแล้วก็มีประกบฟองน้ำ5มิลลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดนี่ผ้าทีคอร์ดนี่รวมทั้งหมด3ชั้นนะครับถ้าทั่วๆไปที่เขาทำตามท้องตลาดเนี่ยจะเป็นหนังตัวบางๆอย่างนี้นะครับ 0.6 0.7 0.8 แล้วแต่ว่าจะใช้เกรดไหนแต่ของเรานะครับเราใช้หนังตัวนี้หนา1มิล นะฮะแล้วก็มาประกบด้วยฟองน้ำ อีก5มิลแล้วก็สำคัญคือผ้าทีคอร์ดตัวหลังนี่นะฮะ ผ้าทีคอร์ดตัวนี้มาเพื่อที่จะรับแรงซับนะฮะรับแรงซับของด้านหน้านั่งสัมผัสพอมีรับแรงซับปุ๊บนะครับถ้าเราใช้ด้ายเย็บที่ดี นะฮะที่เป็นด้ายไนล่อนบวกกับแรงซับที่เรานั่งฉะนั้นคนตัวอ้วนน้ำหนัก100 กิโลลงไปก็สามารถที่จะรับได้การปริแตกเนี่ยตามรอยนี่พวกนี้เราเลยกล้ารับประกันมันว่ามันไม่ปริแตกง่าย นะครับเรารับประกันตรงนี้ให้ถึง3ปีเลยนะครับ นี่ผลงานของร้านเรานะครับมาพร้อมกับปูพื้นนี่ตัวนี้ตัดตรงรุ่นนะครับเป็นหนังตัวหนานะฮะตัวเกรดเดียวกับตัว ทำเบาะรถเลยนะครับคือเกรดประเภทเดียวกันนะครับมันจะไม่ ล่อนเหมือนอย่างทั่วๆไปที่ขายราคาถูกๆในท้องตลาดนะครับแต่ของเรานี่เราคำนึงถึง คุณภาพแล้วก็ ให้คุ้มค่ากับเงินที่เสียนะครับมาถึงที่ร้านเรานี่เรา <laughs> ไม่ใช่มือสมัครเล่นเราทำอาชีพนี้มาเป็นหลายสิบปีนะครับพูดคำว่าหลายสิบปีได้เลยนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องคำนึงถึงคุณภาพนะฮะชื่อเสียงของทางร้านร้านเราอยู่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9นะครับนี่เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานเย็บกันอยู่ที่นี่เลยนะครับสนใจติดต่อนะครับ0917099960นะครับ0917099960นะมาเลือกสีก็รอรับกันได้เลยนะครับนะ มีบริการเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับทั้งรถเก่ารถใหม่นะครับนี่อย่างทางฝั่งโน้นเรากำลังทำรถแจ๊สอยู่นะครับนี่นะฮะลานเราจอดรถสะดวกสบายนะครับนี่นะครับ แล้วก็ ห้องลูกค้ามีห้องให้นั่งรอนะครับทางออฟฟิศด้านโน้นเลยนะครับขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ